ฝีมือคุณแม่
แล้วพอเสร็จแล้วนะคะ ก็โรยด้วยตัวนี้ วิ่งมากเห็นไหม นะคะอ่ะถือว่าเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนทุกขั้นตอนนะคะ นี่
ฮะ
ยำเห็ดนะคะ เพื่อสุขภาพ
ฮะ ฮะ
คืออันเนี้ยมันก็จะเป็นน้ำตาลที่เขาเคี่ยวแล้วนะคะ
อืม
น้ำตาลเคี่ยวมาแล้วก็ลองดู
อืม
ฮะ
นะคะเขาตักมานิดหนึ่ง
ฮะ น้ำตาลอะไรอ่ะพี่อ้วน
พี่ก็จะผิดไม่ใช่เอาน้ำตาล
น้ำล้างตีน
<laughs> มีแล้วลูกทิชชู่
มี
น้ำล้างตีนกินไหม
พี่อ้วนแล้วเวลากวนเขาใช้อะไรอ่ะ
ใช้ตีนกวน
<laughs>
ถามออกมาได้แบบว่าถามออกมาได้ว่า
เออ
เขาเสือเขาขี้ทำไมอะ
เออ
เออ
คุณ
หนูใช้คำว่าเออถ่าย
น่ากินเชียว นี่แต่เชื่อไหมว่าเยี่ยวเสือน่าหอมอะ
ตลกมาก
เหรอ เหรอ
จริงๆ
ไม่น่าเชื่อเลยเต๋า
เหรอแล้วพี่เหนียวมาทาหน้าไหมคะ
ไม่พี่ดมเลย
โอ้ยโอ้โห เชื่อไหมฉันดมเลยเนาะ
พี่ดมพี่อ้วนให้ดมมาพี่ก็ดมในเมื่อพี่อ้วนการันตีว่าอีหนึ่งมือดมสิ
จริงๆ
เออ
มันโลนเสื้อพี่อ้วนตรงนี้ไง
มันเดินเดินเข้าไปชื่อคุณเล็ก
เออ
เสือชื่อคุณเล็ก
ฮะ
เออ
เชื่อไหมมันเหมือนกับแบบว่าเหมือนหมานะที่ว่า
อืม
เออ
แสดงความเป็นเจ้าของอ่ะพอกูเดินเข้าไปมึงเชื่อไหมมาโก่งตูดใส่กูแล้วพุ่งปี๊ดออกมาจริง
อืม
คือหมายถึงว่า
แล้ว ตอนพี่เหน่งเดินเข้าไปล่ะ
ๆก็วิ่งหนี
<laughs>
เสือทั้งกรงอ่ะ มึงเคยเห็นไอ้นี่ไหม
ไปอยู่มุมนู้นหมดเลย
อีเต๋ามึงเคยเห็นไอ้นี่ไหมเหน่งอีเหน่งยังงงตัวเองอ่ะ
อะไร ทำไมอ่ะ
เคยเห็นไอ้นี่ไหมนกกระจอกเทศเวลามันกลัวอะไรมันจะหัวมุดดินอ่ะ
เสือเหรอ
เสือทำ
เอาโป๊กโป๊กเลย
น้ำตาลเคี่ยวนะคะน้ำตาลจะเป็นน้ำตาล
เออ
เออ
ที่ว่าเคี่ยวเพราะว่าการกิน
อืม น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานเนี่ยมันอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ถ้าน้ำตาลหรือว่าน้ำปลาแล้วเกลือไม่พอดี
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
อาจปรุงลงนี้ตรงนี้เข้าไปแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ใช้หอมซอย
ค่ะ ฮะ
นะคะ
ซอยนานไหมคะ
อืม
ก็ธรรมดาไหมฮะธรรมดาก็คนซอยแต่อันนี้หอมซอยนะคะ
ใช่ไหมคะแล้วต้องซอยถี่หรือซอยหยาบๆคะ
ก็นี่ไงซอยทีที
กำลังดีมะ
ซอยทีที
เสียงซอยมันจะเป็นยังไงครับคุณแม่
เหรอซอยทีดีกว่า
บับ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 
อ้าวแต่วันนั้นพี่หนิงพาแรงงานพม่ามาซอยมันดังตับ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 
อีกแล้วเรื่องเก่าๆมันคนโอ้โหมัน
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะอันนี้เป็นกุ้งแห้งตำนะคะ
ฮะ อ๋อเหรอคะ
เออ
กุ้งแห้งตำกุ้งแห้งบดนะคะ
เออ
อ๋อเหรอคะ
โหเยอะเลยนะคะน้องคุณแม่เนาะ
เออเออพี่อ้วนผมชอบกุ้งแห้งมากเลยอ่ะ
คุณแม่เอาไปคั่วด้วยเหรอคะน้องมิ้น
เอาไปคั่วด้วย
คั่วด้วย
เหรอคะ
มันจะได้ฆ่าเชื้อโรค
หอมด้วยใช่ไหมคะ
เออ
เยอะๆได้ไหมพี่อ้วนหนูชอบอ่ะ
มึงกิน
อันนั้น
เออ
เปล่าๆอีกทั้งถ้วย
ค่อยอันนั้นเออเวลานั้นเปล่าๆเนาะ
แต่พี่อ้วนชอบกินเผ็ดๆนะอีสองคนนี้ไม่ชอบ
เผ็ดเผ็ด
หนูชอบหนูชอบหนู
กินเผ็ด
ชะ
ชอบ
เผ็ดๆใช่ไหม
กินไปเถอะ
ชอบชอบ
นี่ไง
กินไปเถอะกินไป
ชอบใส่มาหมดเลย
กินไปเถอะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนะอันนี้ลองชิมให้ดูนิดหนึ่ง
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ข้น
เออ
อือฮึ
ใส่นิดหนึ่งกุ้งแห้งเพราะว่ามันต้องข้นๆไง
ค่ะอืม
มันต้องก็จะมีกุ้งแห้ง
ค่ะ
ฮะ
มีหัวหอมซอยมีพริก
ฮะ
อืม
ขี้หนู
ฮะ
นะคะแล้วก็เกลือใส่ยังเนี่ย
อืม
ยังไม่รู้ต้องถาม
เขาใส่มาหมดแล้ว
เดี๋ยวดู
เบบีดูคุณแม่ลงมาแล้ว
นี่ดูเนี่ยน่ากินมากเลยดูสิ
อืม
นี่น้ำปลาหวานโอ้โหหอมมากว่ะ
อะไรลูกหนูหนู อืมอืม
นะคะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
นี่อย่างนี้เลยนี่ไงมันจะเข้มข้นแบบนี้เลยนี่ไง
อืม อืม
นี่น้ำปลาหวานนะเดี๋ยวลองกินให้ดู
อืม อืม
จะรู้ว่าใส่เกลือหรือยังใช่ไหม
พี่อ้วนพี่อย่าเอามาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันลองไปมันดูน่าเกลียดไป
อันนี้ลองไหมครับพี่
เป็นไงบ้างคะ มะม่วงเปรี้ยวหรือหวานคะเนี่ย เปรี้ยวหน่อยหน่อย
มันต้องเปรี้ยวนะคุณแม่เนาะมันถึงจะไปไอ้นั่นกับรสชาติของอาการของไอ้นี่มัน
อร่อยมาก
อร่อยว่ะ
เออแล้วก็มีใส่เกลือตัดไหมพี่อ้วนเมนูนี้
มี เกลือเนี่ยเขาจะลงไปตอนไอ้นี่แล้ว
นี่อร่อยแล้วนะ
สุดท้าย last
ตอนไม่ได้ค่ะตอนกับน้ำตาลแล้วนะ
อะไรนะลูก
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่ไงน้ำปลาหวาน
อ๋อเหรอคะ
ดูภาพแล้วก็น้ำลายไหลเนาะ
โอ้โห น้ำลายไหลสิไม่แล้วหนูทำไมโชคร้ายไม่ได้กินฝีมือพี่อ้วนเลยแต่ละรอบมา
ธรรมดาเลยธรรมดาเวลาพี่อ้วนจะทำกับข้าวไปให้พี่เหน่งกินก็จะใส่กระทงแล้วก็จุดธูปไม่ได้เหรอ
จริง ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้กินเพราะว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมขาบางทีเราโชคดีเรามี แฟนคลับเนี่ยส่งไข่เค็มส่งของแห้งส่งอะไรมาให้เราแล้วเราก็มานั่งคิดเมนูกันเนาะก็ได้ทำกันคือให้เห็นจริงๆเลยว่านั่นที่ส่งมาเนี่ย เรากินกันจริงนะเราได้เอามาทำจริงนะ
อ้าว ค่ะนะคะใครอยากจะให้กินก็ส่งมานะคะตาม ที่อยู่ด้านล่างนะคะ
ยังมีโอกาสอีกนะใครมีปลาแห้งปลาสดของโอท็อปของจังหวัดคุณน่ะที่อร่อยอร่อยอ่ะส่งมาเนาะ
ใช่ ไก่ดิบๆก็ได้นะคะเพราะว่าพี่เต๋ากับพี่เหน่งเนี่ยชอบกินไก่ดิบนะคะแล้วก็ลากลงไปกินในน้ำเลย
เน่าพอดีกว่าถึงรายการน่ะเน่าได้ที่เลย
แล้วรายการของเราเนี่ยมันมีมากมายหลายอย่างนะที่ว่า
เนาะ เออ
เวลาเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่เราค่อนข้างเลือกนะ
อืม
สินค้าต่างๆที่เข้ามาให้เราช่วยโปรโมทโฆษณาในรายการเนี่ยมันก็มีแต่ว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีมากมายหลายอย่างดีๆทั้งนั้นเลย
เออ
ไปดูไหมว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะไปเลยไปเลย
ไปดูเลยค่ะ คุณผู้ชมตอน ปัจจุบันนี้เทรนด์การลดความอ้วนมาแรงมากๆนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาจะไปลดความอ้วนกันแบบผิดวิธีเช่นอดอาหารหรือว่าไปกินยาลดความอ้วนหรือว่าจกล้วงคออ้วกหรือว่าอะไรต่างๆนานาทำให้ร่างกายเราเสียหายเรื่องทั้งระบบเลยแต่คุณรู้ไหมว่าปัจจุบันนี้มีอาหารเสริมชนิดหนึ่งกินเข้าไปเพื่อกระตุ้นเมตาบอลิซึมให้ทำงานเพราะฉะนั้นมันจะช่วยดักจับไขมันแล้วก็ระบบเผาผลาญได้ดีดีนะคะ
อืม ฮะ อืม
แล้วก็วันนี้นะคะเรามีดารานักแสดงพิธีกรชื่อดังนะคะก็เข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการกินยังไงถึงผอมใช้ชีวิตยังไงถึงผอมและผอมรวดเร็วมากๆสมใจเธอจริงๆเพราะว่าเธอเป็นคนที่ ใจร้อน
อืม
ไม่ชอบรอความผอมนานๆนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับหลายๆคนในประเทศไทยมากขอพบกับเธอเลยดีกว่านะคะน้องฝ้ายนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัส
สวัสดีค่ะคน
ะ
ดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวยอืม
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับทาง รายการแล้วก็กับหนูนี่มาวันนี้โอ้ดีใจแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
อ่า
ที่พี่อ้วนพูดมาทั้งหมดเนี่ย การผอมหรือว่าการที่เราจะลดรูปร่างได้จริง ๆ ขอให้คุณผู้ชมลองมองตัวเองนิดนึงก่อนว่าอยากจะลดรูปร่างส่วนไหน
อืม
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 หรืออยากจะลดด้วยจริงหรือเปล่า เพราะบางคนเปล่าอยากลดอยากลดแต่ก็ยังกินน้ำอัดลม
อืม
เดี๋ยว
อยู่
ฮ่าฮะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนนิดนึง
ยังทานของนู่นนี่อยู่ค่ะ
นิดนึงหนูทำไมหนูถึงคือปัจจุบันนี้หนูทำอะไรบ้างเดี๋ยวถามก่อน
ค่ะ อ๋อ
เออ
โอเค
ทำงาน
ปกตินะคะ ไฟก็จะเป็นพิธีกรรายการทางช่อง 5 ช่อง 11 แล้วก็เคเบิลทีวี
อ่ะ เออ
นะคะรวมไปถึงก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งโชคดีที่ได้ทำก็คือเป็นแอร์โฮสเตสด้วย
อืม
เออตอนนี้ทำอยู่แอร์ไหน
เออ
สายการบินโอเรียนไทยค่ะ
อันนี้ก็เป็น KOMN Airline นะ
ค่ะเป็นสายการบินใหม่ฮะ
เป็นสายการบินใหม่
ฮะ
น่ารักนะสายการบินเนี้ย
แล้ว นี่แล้วงานต่างๆที่ของเธอทั้งหมดเนี่ยอ้วนไม่ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องอ้วนไม่ได้
เออ
หรือถ้าอ้วนได้จริง ๆ ก็เพียงเล็กน้อย แต่ถึงอ้วนไม่ได้เนี่ยนะคะพวกเราเนี่ยมักจะลืมตัว
อืม
เออ
พอเวลาพวกพี่ๆนั่งเครื่องบินพี่นั่งพี่หลับสบาย
ฮะ แอบกิน
พวกหนูก็แอบกินกัน
แอบกินกิน
เออ
โหล
พี่ๆถ่ายนั่งชมทีวีพี่อ้วนทำรายการเสร็จพี่อ้วนกลับบ้านพวกหนูยังนั่งดูพี่อ้วนกินมันฝรั่งกันอยู่เลย
เออ ฮะฮะ
เออเออ
ในบางครั้งหรือไม่กระทั่งรอต่อรายการจากที่พี่อ้วนจัดเสร็จปุ๊บไฟก็เอ๊ะทำยังไงดีเนี่ยจนรูปร่างเป็นแบบนี้พี่อ้วนค่ะ
เออ เออเห็นไหมเขามี
เออ
คือชุดยูนิฟอร์มปิ่งอย่างเงี้ยหรือแม้
ยืนยันด้วยเออ
อืม
กระทั่งคุณผู้ชมเองที่ทำอาชีพหลากหลายอ่ะดู
เออ
อืม
เออ
คางดูเหนียงได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราได้จริงๆทั้งที่เราจะเป็นคนตัวเล็ก
เดี๋ยวก่อนนะจาก
อืม
ค่ะ
รูปที่เห็นในรายการเนี่ยค่ะรูปแอร์โฮสเตสเนี่ยหนูลดไปกี่กิโล
ค่ะ 6 กิโลค่ะ
6 กิโล
ภายในเดือนกว่าๆและก็หยุดรับประทานแล้วเรียบร้อยกับอาหารเสริมที่ช่วยกระชับสัดส่วนลดรูปร่างได้เพราะหลายๆคน
อืม
มักจะติดกับการทานอาหารเสริมเป็นประจำ
เหรอฮะ
อืม
ทานยาลดความอ้วนฉันหยุด
เออ
อืม
ไม่ได้หยุดแล้วก็โยโย่
อืม
อืม
ซึ่งอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมทานอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่บางยี่ห้อหรือบางผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้คุณลดได้จริง
อืม อืม
หลายยี่ห้อทำให้ลดได้จริงแต่อย่าลืมว่าคุณต้องหยุดทานนะ
เหรอ
เดี๋ยวก่อนเคยไปใช้อะไรที่มันผิดวิธีไหม
จริงๆเคยการฉีด
เช่น
L-Carnitine พี่อ้วนเคยได้ยินปะ
ก็เคยได้ยิน
ฉีดให้มันเผาผลาญ
เดี๋ยวพี่จะพูดอะไรให้หนูฟังนะ
ค่ะ
พี่เคยได้ยินนะคะแต่ว่าพี่ไม่โง่พอที่จะไปฉีดนะ
เออทำไม
หนูทำมาแล้วพี่อ้วน
เออทำไมกล้าฉีดเนาะ
ทำไมถึงกล้าฉีดเพราะว่า
ก็
อะไรที่มันเข้าเส้นเลือดนี่คือมันอาจจะน็อกตายภายใน1 นาทีนะ
ใช่ ใช่อันเนี้ย
เออ
เพราะเลือดทุกอย่างมันจะเข้าไปในหัวใจภายใน1 นาที
ก็แหมก็สาวๆอย่าลืมว่าสาวๆสมัยนี้เขาแชทกันอินเทอร์เน็ต
ฮะฮะ โอ้โห
Google Facebook
แต่ว่าแกยายฝ้าย
ทำไมจ๊ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอยากสวยแต่ว่าจะต้องเสี่ยงกับความตายดิฉันก็ไม่เอานะ
อืม
ก็นี่ไงถึงได้บอกว่าวันนั้นน่ะหนูโดนไปแล้ว
แกโง่แกโง่กว่าฉันนะ
อ่ะยอมอ่ะก็อยากสวยปะล่ะพี่อ้วนอ่ะ
อืม
คน
ยังดีนะรอด
อยากสวยแต่ว่าเราก็กลัวเรื่องความปลอดภัยมากนะ
เนี่ยแหละถึงมาเป็นตัวแทนของ
เออ
แล้วจะทำอีกไหม
ผลิตภัณฑ์ไลโปทูลินไม่ทำแล้วถึงได้
ไม่ทำโชคดี
<laughs>
บอกว่าคุณผู้ชมขามาเป็นตัวแทนเนี่ยฉีดแล้วก็โยโย่อย่างเงี้ยค่ะพี่อ้วนขา
เออ อืม
เออ
หลายคนเฮ้ยพุงใครเอาพุงใครมาอ้างหรือเปล่า ไล่รูปไปได้เลยว่าเป็นพุงของหนูพุงหนูเองเพราะนี่คือรูปร่างของสาวๆในสมัยนี้ตัวเล็กแขนเล็กขาเล็กแต่มีหน้าท้องที่ยวบยาบ
พุงหนูเองเหรอ อืม อืม
นี่โยโย่นะ
นี่คือโยโย่
นี่โยโย่
อืม
นี่เลยตัว
นะ
อืม
คือโยโย่เนี่ยมันจะ
อันตรายเลยค่ะพี่
อันตราย
เป็นโรคบวมนะคือโยโย่เนี่ยจะให้ฟังเนื้อมนุษย์เราเนี่ยมันจะเหมือนฟองน้ำล้าง
อือฮึ
ใช
จานอะ
เจ้า
่
แต่นี้มันจะเหมือนฟองน้ำล้างจานแต่นี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรากินยาลดความอ้วนหรือว่าทำอะไรผิดประเภทมากๆเนี่ยจะบอกให้ไอ้ฟองน้ำมันจะยืดเหมือนฟองน้ำเปื่อยๆแช่น้ำ
อื
ฮะ
นานๆ
ฮะ
ม
ซึ่งมันก็จะกลายเป็นพุงแบบเมื่อกี้
แล้วมันจะ
ใช
มัน่ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะแก้ม
ย้อย อ่าฮะ
นี่เลยเหนียงเหนียงเหนียง
เหนียงเหนียง
ตรงแก้มแล้วก็ทุก
ต่าง
เออ
อย่างมันจะหย่อนแล้วก็
ฮะ
ๆใช
บวมเหมือนบวม่น้ำอ่ะ
แต่วันนี้อยากให้ดูที่ผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่เห็นรูปไปแล้วนะให้ดูไฟนะวันนี้นะคะเหนียงบริเวณนี้หายไป
เออ ฮะ อืม เออ
อืม
นะคะต้นแขนตรงนี้หายไปนะคะหน้าท้องหายไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายไม่ได้เกิดจากการไปฉีดอย่างที่ไฟบอกไฟโง่เคยโง่ไป
อ่ะแขนคะ หายไป เออ อืม จ้า อืม
อืม
ฉีดมา
อืมอืม
ไม่ได้เกิดจากการทำเหล่านั้นแค่รับประทานอาหารเสริมไลโปทวีนและมีวินัยในการดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม เหรอคะแล้วหนูเป็นแอร์แล้วหนูไปไม่เป็นเวลาไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ค่ะบีแต่ว่า
แล้วไอ้ตัวนี้มันจะ
ตัวนี้มันง่ายมากเพราะว่าเราสามารถพกพาสามารถใส่กระเป๋าไว้1
อืม
อ๋อ
แผงใส่ตู้เย็นไว้1แผงทานก่อนอาหาร20 นาทีซึ่งตอนแรกฝ้ายคิดว่าการที่เราจะลดความอ้วนได้มันต้องมีสารเคมีอะไรเยอะแยะมากมายปรากฏว่าโทรไปที่1577แล้วก็
อืม มากมายชายทะเล
02 290 0999 ปุ๊บเขาก็ให้คุณผู้ชมซื้อไปนะคะแล้วก็ดูด้านหลังดู ingredient ส่วนผสมทั้งหมด
อืม
เขาก็จะมีแค่2ตัว
มีอะไร
จ้า
ก็คือผลส้มแขกเกรด
มั่ง
A กับหัวบุกเกรด A เท่านั้นขออนุญาต
อ๋อ
อืม
พูดว่าเป็นผลส้มแขกเกรด A และหัวบุกเกรด A ก็เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีหลายยี่ห้อหลายผลิตภัณฑ์ใส่อาหารเสริมที่แบบใส่ผลส้มแขกด้วยใส่หัวบุกด้วยเหมือนกันแต่
อืม อืม
อืม
คนละเกรดกันขออนุญาต
ค่ะ
อืม
แยกให้ถูกนิดนึงเพราะกล้าพูดว่าที่เป็นเกรด A ปลูกด้วยระบบออร์แกนิกก็เพราะว่าการซื้อการผลิตทั้งหมดน่ะเราจัดทำด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเภสัชกรแล้วก็เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านเวชอาหารจริงๆอะค่ะ
จ้า
อืม
เออ
ไม่ใช่ว่าผสมกันมั่วๆๆมาให้คุณรับประทานแล้วก็จำนวนมิลลิกรัมคุณอย่าลืมดูด้วยเพราะตรงนี้หลายคนแค่มองว่าใส่อะไรแต่ลืมดูใส่มิลลิกรัม
เออ อืม
ซึ่งตอนแรกฝ้ายคิดว่าเอ๊ะที่ฝ้ายลดน้ำหนักได้เยอะๆเพราะสารเคมีหรือเปล่าจริงๆ
อืม
ตัว
แล้วมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
คุณสมบัติของหัวบุกนี่คืออะไรนะคะหนู
ค่ะ หัวบุกนะคะถ้าคุณรับประทานถ้าเป็นหัวบุกเกรด A เนี่ยนะคะคุณสามารถรับประทานแล้วทำให้เขาฟูขึ้นเมื่อดื่มน้ำตามมาก
หมายความว่า
อืม
ๆให้อิ่ม
มันกลายเป็นไฟเบอร์
บล็อก ใช
หมาย่ความว่ากินเม็ดกินน้อยๆแต่ว่ามันก็จะเข้าไปฟูในท้อง
ใช่ค่ะ
ทำให้
พอเข้าไปฟูในท้องเสร็จปุ๊บเนี่ย
มี
มันก็จะทำให้เรานะกินข้าวได้น้อยลง
ถูกต้อง
เออ
แต่หนูรู้ไหมว่าหัวบุกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันจะมีหัวบุกถ้าเกิดว่าคนทำผิดประเภทตายได้นะ
ค่ะ
เออ
นี่ก็จะพูดตรงนี้ให้ฟังเลยค่ะ
มันมีแบบชนิดมีพิษเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันมีสภาวะของอาการคล้ายเรียกว่าถ้าให้มองจริงคุณผู้ชมค่ะมันจะมีเกรด A เกรด B แล้วก็เกรด C
อืม
ถ้าเป็นเกรด
อืม
อืม
C เนี่ยนะคะเขาใส่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะใส่ในอาหารเสริมลดความอ้วนได้เหมือนกันแต่เป็นอาหารเสริมความลดความอ้วนที่เกิดสภาวะโยโย่เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมมองถึงเยลลี่
อืม ฮ่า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 
นะคะหรือว่าในอาหารน้องหมาน้องแมวที่มันเป็นเยลลี่นั่นคือหัวบุกเกรด C
อืม
เมื่อเรารับประทานไปมากๆมันจะตึงแล้วมันจะแข็งมาก
อืม
มันจะแข็งมากและพอแข็งมากจะเกิดสภาวะการช็อกของกระเพาะ
อืม
อาจ
อืม
อืม
ทำให้เราเกิดอาการช็อกได้อย่างที่พี่อ้วนบอกแต่
มีตายนะ
อืม
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นเกรด
อืมอืมอืม
B คุณผู้ชมนึกถึงเจลาตินที่แบบดูดอร่อยดึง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 เด็กๆกินกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
ถ้าเด็กๆกิน เออ
เขาเลยไม่ใส่ในอาหารเสริม
เหรอฮะ
ส่วนเกรด A เนี่ยด้วยคุณสมบัติที่เขาเหมือนรังนกเวลาสมมติโดนน้ำแล้วเขาฟูขึ้น
อือฮะ
พี่เราถึงรังนกที่เป็นขวดๆนะคะได้เป็นน้ำๆอะค่ะ
ฮะ แล้วมันไปพอง
ใช่แล้วมันพองแล้วด้วยความพองที่เขายังเป็นน้ำยังเป็นวุ้นอยู่ มันจึงไม่ทำให้กระเพาะเราขยายอย่างนี้ ไม่ทำให้เกิดอาการช็อกของกระเพาะ ดังนั้นจึงสามารถดูดซึมและทำให้เรามีไฟเบอร์ในร่างกายเพิ่มขึ้นและอิ่มเร็วค่ะตัวนี
อืม เจ้า
อื
้
มนะ
นี่คือข้อที่ ฝ้ายได้รับจากผู้เชี่ยวชาญด้านเวชอาหาร
ฮะ
อืม
ที่เบอร์ 1577 ค่ะ หรือว่า
อ่า
อืม
022900999แต่ว่าวันนี้ฝ้ายอยากจะเป็นตัวแทนของอาหารเสริมที่ได้ผลจริงในฐานะที่พี่อ้วนบอกว่าฝ้ายลองแล้วได้ผล
อืม อืม
อ่า
คุณผู้ชมเองล่ะคะที่เคยลองแล้วได้ผลก็ฝากบอกต่อกันด้วย แต่ถ้าวันนี้ใครอยากจะเปิดใจรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากธรรมชาติ
อืม
อืม
ไปลองรับประทานก็สามารถโทรได้นะคะ ที่เบอร์ 1577 ค่ะ
อืม
หรือว่า 022900999
และอีกส่วนผสมอีกตัวเขาบอกว่าส้มแขกเนี่ยมัน่คืออะไรคุณสมบัติพิเศษ
ใช ผลส้มแขกนะคะ โดยปกติแล้วมีอยู่ทั่วโลกแต่
อืม
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดคืออยู่ที่ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ปลูกสมุนไพรได้ดีที่สุด เมืองไทยเราก็มีนะคะ
อืม
เราไม่ดูถูกว่าผลส้มแขกของไทยไม่ดีนะ
ฮะ เออ
แต่ผลส้มแขกของไทยมีรสเปรี้ยว มีคุณสมบัติลองคิดถึงกินมะม่วงเปรี้ยวๆมากๆมันท้องเสีย
อย่าพูด เอาอย่างนี้อย่าพูดถึงประเทศไทยอ่ะพูดถึงว่าส้มแขกอินเดียดียังไงดี
ค่ะ
เอ
กว่า
ก็บอกให้แยกให้ถูกก็แตกต่างกันที่ว่าผลส้มแขกอินเดียมีการปลูกระบบออร์แกนิกเกิดขึ้น
อ เออ
ระบบ
และฟาร์มออร์แกนิกเนี่ยเมื่อคุณปลูกมาแล้วนะเขาจะมีฤดูเก็บเกี่ยว พอเก็บเกี่ยวปุ๊บ
อืม
อืม
เก็บมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะสามารถนำมาสกัดเป็นอาหารเสริมได้นะคะ เพราะยังมีรสชาติที่เรียกว่าฝาดและเปรี้ยวอยู่ ดังนั้นจะต้องมีการหมักบ่มด้วย
อืม